สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับรถ Family Car นะครับกับ หมายว่าอะไรนะรถสายครอบครัวครับ อีกรุ่นหนึ่งกับ Mitsubishi Xpander นะฮะ ซึ่งเรามาดูสไตล์การตกแต่งนะครับ กับล้อเดิมที่มาเล็ก ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มไซส์ขนาดเป็นขอบ 18 นะครับ เพิ่มความหรูหรา มีสไตล์กับรถสายครอบครัวนะครับ ไปดูกันนะครับว่าคันนี้ ติดตั้งอะไรนะครับ ใส่ล้ออะไรใส่ยางอะไรกันครับ เพื่อเป็นแนวทางกับการแต่งรถรุ่นนี้นะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจเผื่อน้องๆหนูๆหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะแต่งรถให้ลูก หรือจะแต่งรถไปใช้เองนะครับ เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่และเพิ่มความสวยงามให้กับรถของคุณนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าใส่อะไรบ้างนะครับคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นล้อ Flow Forming นะครับหรือเรียกว่าลาย FIR นะครับเป็นล้อแนวก้าน Y นะครับเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับจากค่าย K-Speed นะครับตรงนี้จะเป็นล้อเบานะครับเป็นล้อผลิตจาก เขาเรียกว่าวิธีการผลิตแบบ Performing นะครับ เนี่ยเป็นล้อสีใหม่ล่าสุดนะครับเขาเรียกว่าล้อสี Hyper Dark ครับตัวนี้นะฮะ จัดเป็นขอบ 18 นะครับ สเปคจะเป็น 18 กว้าง 8.5 Offset 35 นะครับ ใส่แล้วเนี่ยครับมิติล้อจะเต็มซุ้มพอดีจะไม่หุบเข้าด้านในนะครับ แล้วก็จะไม่ล้นออกด้านนอกนะครับ จะพอดีซุ้มเลยนะครับ เวลาใส่นะครับ ส่วนสเปคยางนะครับ ผมจัดเป็นไซส์ 225 4 58 นะครับ ก็ไม่บางไม่หนาจนเกินไปนะครับ เราเลือกใช้เป็น ยาง จากค่าย Bridgestone นะครับ เป็นแบรนด์2นะครับของ Bridgestone นะครับ จะเป็นรุ่น Dayton นะครับ DT 30นะครับ ผลิตจากโรงงานไทย Bridgestone ของแท้แน่นอนนะครับ ไม่ได้เลียนแบบไม่ได้ลอกแบบใครนะครับ คือตัวนี้ออกจาก Bridgestone จริง ๆ เลยนะครับ อาจจะเป็นแบรนด์ที่ น้องใหม่นะครับ ที่สร้างมาเพื่อตอบโจทย์กับราคาและเศรษฐกิจยุคนี้นะครับ ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ ขอบ 18 ราคาแบบจิ๊บจิ๊บเลือกใส่กันได้นะครับ ตัวนี้ คู่กับล้อ คุณภาพ จากค่าย K-Speed ดีไซน์หรู ดูหล่อรับประกัน ความสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จกันนะว่าคันนี้พอลงแล้วจะเป็นยังไง เต็มซุ้มไหมหล่อไหม เดี๋ยวเรารอชมนะครับกับ Mitsubishi Xpander ใหม่ๆ ป้ายแดงนะครับ ลูกค้าใช้บริการประจำนะครับ คันนี้ลูกค้าเก่าแต่รถใหม่ เดี๋ยวรอชมนะครับ สวยหล่อแน่นอนนะครับ จากฟ้าเจริญยางยนต์ Apple Racing ครับ จัดให้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม สักครู่เดียวครับผม เรียบร้อยนะครับกับเจ้า Xpander นะครับรถครอบครัวแต่ไม่ธรรมดากับล้อสวยๆนะครับ จากค่าย K-Speed หรูหราอลังการ ซิ่งได้เรียบหรูได้นะครับไปได้ทุกงานครับงานบวชงานแต่งงานฉลองรถก็ไปได้โอเคนี่ฮะดูแล้วนะฮะรถเดิมๆนะครับ เพิ่มเติมความเฟี้ยวกับล้อชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ใครที่ขับรถนี้อยู่นะครับยังขับล้อเดิมๆอยู่อยากเปลี่ยนลุคของรถตัวเองนะครับอยากจะเพิ่มความสวยให้มันน่าขับยิ่งขึ้นนะครับก็เชิญได้นะครับที่ฟ้าเจริญยางยนต์นะครับแยกสวนสมเด็จปากเกร็ดนนทบุรีนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับฝากผลงานไว้นะครับกับเจ้า Xpander นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อผมได้ Apple Racing นะครับรับรองการันตีไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ด้วยนะครับฟ้าเจริญยางยนต์นะครับ สนใจก็ทักหาผมได้นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับฝากรถดีๆคลิปดีๆนะครับ ล้อดีๆยางดีๆนะครับนึกถึงเรานะครับฟ้าเจริญยางยนต์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ